สวัสดีค่ะ ก็คลิปนี้ก็ต่อจากคลิปดินใหม่นะ ก็สิ่งที่เราทำมันไม่ใช่สกุชชี่นะ มันคือชื่อที่เราเรียกมันเฉยเพราะว่ามันเหมือนไม่เฉยแต่มันบีบได้นิดเดียว มันบีบไม่ได้นะ เพราะถ้าเราไม่ได้ใส่ฟองน้ำหรือว่าที่ทาแป้งลงไปมันเลยทำไม่ได้นะ เราจะไม่ได้ใช้ดินแบบ เคเวิร์กเราใช้อย่างอื่นที่ไม่ใช่เคเวิร์กนะคะ ดินอันนี้ crazy ก็จะเป็น ปั้นเหมือนนี้ เป็นสลักชื่อกัน แต่เราจะเรียกชื่อมันสกุชชี่ เพราะมันน่ารัก ชื่อสกุชชี่น่ารักชอบมาก เราจะเรียกมันว่าสกุชชี่พวงกุญแจแล้วกันนะ